สวัสดีครับ ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกคนด้วยความยินดียิ่ง บัณฑิตเป็นผู้ที่ได้ใช้ความรู้ความสามารถ มีความพยายามมานะอุตสาหะตลอดเวลาในการศึกษาเล่าเรียนที่เราอยู่ในมหาวิทยาลัย ราชภัฏยะลา ซึ่งมีระยะเวลาอย่างน้อยก็สี่ปี เราได้ใช้ความรู้วิริยะอุตสาหะในการที่หมั่นศึกษาเราเรียนต่างๆ จนพัฒนาความรู้และทักษะของเราให้จนเป็นที่เราเรียกว่าเป็นบัณฑิต บัณฑิตคือผู้รู้และผู้รอบรู้ เพราะฉะนั้นในความรู้ความสามารถและประสบการณ์ต่างๆ ที่เราได้รับจากมหาวิทยาลัยที่เราถือว่ามหาลัยราชภัฏยะลาเป็นมหาลัยชั้นนำในภาคใต้ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้บัณฑิตได้จงภาคภูมิใจนะครับในการที่เราได้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแห่งนี้ เพราะฉะนั้นความเป็นบัณฑิต เราถือว่าเราเป็นคนที่มีคุณความดี ความดีอะไรบ้าง ความดีเป็นผู้รู้ดี รู้อะไรดี รู้อะไรชอบ ความเป็นที่ผู้รู้ถูก รู้อะไรถูก รู้อะไรผิด ความเป็นคนดีที่รู้จักการบาปบุญคุณบาป เพราะฉะนั้นในการใช้ชีวิตของบัณฑิต ขอให้บัณฑิตเองได้ตระหนักตลอดเวลาว่าเราเองเป็นผู้ที่รอบรู้รู้รอบเป็นนักปราชญ์ เพราะฉะนั้นในสิ่งต่างๆที่เราได้ศึกษาเราเรียนไปขอให้ได้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดกับตัวเอง ครอบครัวและสังคม ในท่ามกลางของการเปลี่ยนแปลงในโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มันเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงที่เราเรียกว่าเป็นพลวัตเป็นโลกาภิวัตน์ เพราะฉะนั้นโลกในปัจจุบันนี้ในยุคนี้เป็นยุคดิจิทัล ยุคเทคโนโลยีทำลายล้างหรือเราเรียกว่าเทคโนโลยี disruption นะครับ เป็นยุคของเศรษฐกิจใหม่ เพราะฉะนั้นบัณฑิตเองเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนาความรู้และทักษะ และปรับตัวเองตลอดเวลาให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกที่เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ตลอดชีวิตจำเป็นอย่างยิ่งที่นักศึกษาเองจำเป็นจะต้องมีการพัฒนาความรู้และทักษะที่เราเรียกว่า upskill reskill ตัวเองตลอดเวลาเพื่อให้ไม่เราได้ตกยุคสมัย จะทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกที่เราจะดำรงชีวิตและได้เรียนรู้ตลอดชีวิตตลอดไป ในท้ายที่สุดนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้บัณฑิตทุกคนได้มีความสุขความเจริญและโชคดีตลอดไป รวมทั้งชีวิตตัวเองและครอบครัวเป็นที่พึ่งพาของสังคมตลอดไปด้วย สวัสดีครับ